ครับดูเลยสิวันนี้พาท่านมาดูงานเคลือบพื้น Epoxy coating งานเคลือบพื้น Epoxy จะต้องเริ่มต้นด้วยการขัดพื้นก่อนนะครับ ก็เราต้องขัดพื้นให้เกิด texture ที่หยาบ อันนี้เป็นพื้น floor hardener ก็ต้องยิงด้วยเครื่อง shot blast ครับ เปิดผิวหน้าเสร็จแล้วเราก็ลงรองพื้นด้วย MEATA Floor Sealer ในรหัส เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ ตัวนี้จะซึมเข้าเนื้อคอนกรีต เพิ่มการยึดเกาะบล็อกอากาศ และถ้าเป็นปูนเปื่อยก็จะทำให้คอนกรีตแข็งแรงขึ้นครับ อันนี้ก็หลังจากนั้นก็โป๊ด้วย MEATA Floor Putty เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง นะครับ โป๊รอยแตกร้าว แล้วก็ใช้ในการปาด putty ปาด putty ปาดแต่งความเรียบทั้งผืนเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น putty ตัวพิเศษที่แต่งสีให้เป็นสีเดียวกับตัว top coat นะครับ ถ้าเป็นตัว standard ทั่วๆไปที่ขายทั่วไปจะเป็นสีครีมนะครับ แล้วก็มีการปาดรอบที่สองด้วยครับ ปาดโป๊ขัด ปาดโป๊ขัดอยู่อย่างนี้ หนึ่งถึงสอง รอบครับ แล้วจึงลงสี top coat ด้วย MEATA Floor Top Coat เอ็ม หนึ่งศูนย์สาม ครับ ลง top coat ตามต้องการนะครับในเฉดที่ลูกค้าเลือกครับ อันนี้ก็กลิ้งสองเที่ยวนะครับ จนสีเนียนสวยครับ ก็ตามมาด้วยการตีเส้น เราติดเทปกาวตามแนวแล้วก็โป๊โป๊ข้นก่อนนะครับ เพื่อเป็นเทคนิคของช่างครับ เพื่อให้เส้นเมื่อดึงเทปกาวออกแล้วคมกริบเลยครับ สวยงามครับนี่ครับเป็นผลงานของ โอ ซี พี Service นะครับ ในงานพื้น Epoxy Coating ครับ อันนี้เป็นตัว Coating ครับ นี่ครับทีมงานของเรานะครับ ยินดีให้บริการนะครับ งานพื้น Epoxy งาน พี ยู Fiberglass แล้วก็หินพ่นนะครับทั่วราชอาณาจักรเลยครับ ให้คำปรึกษาการแก้ปัญหาต่างๆครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้นี้นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า สี่ ห้า สี่ สาม นะครับ ขอบคุณมากครับ